การลงรักถักเชือกเนี่ยมีทำกันทุกวัด
ครับ
นะครับแต่ละเอกลักษณ์แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่การพิจารณา
อืม ครับ
ดูที่ลักนะครับดูที่ลักกับอายุหลวงพ่อก่อนนะครับลักการแห้งการล่อนการแตก
อืม ครับ อืม
นะครับเชือก จะมีทั้งเชือกปอเชือกป่านหรือเชือกไนล่อน
ครับ
ไนล่อนนี่เป็นยุคหลังแล้ว
อืม ครับผม
นะครับจะบอกไนล่อนแล้วเป็นยุคปู่สุขมันไม่ถึง
อา
คนมันไม่แมทกันนะครับเรื่องตะกั่วเหมือนกันนะครับเรื่องตะกั่ว
ครับผม ครับ
หรือโลหะนั้นนะครับ
อืม
ตะกั่วเนี่ยเรื่องของตะกั่วต้องมีไข
อืม
นะครับมีไขเกิดขึ้นมีความเก่าความแห้ง
อืม
ผสมชิน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการ
ครับ
แยกออกนะครับเนี่ยต้องต้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ
อา ครับผมเพราะฉะนั้นลักนะครับ เชือก
ครับ
ตะกั่ว
ครับ
เหล่านี้เนี่ยสามารถบอกอายุได้หมดเลย
บอกอายุได้ใช่ครับบอกอายุได้
อาพอบอกอายุได้ทีเนี้ยเราก็จะมาดูในเรื่องของยุคได้แล้วว่า
ครับ ใช่ครับ
อยู่ในยุคของหลวงพ่อเกจิท่านไหน
อยู่ของใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีความรู้
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยไม่ได้ละ
ไม่ได้
อ่าแล้วก็จะยัดก็ไม่ได้ละถูกไหมเพราะว่ามันแบ่งอายุไว้ชัดเจนคุณจะเอายุคหลังไปเป็นยุคแรกไม่ได้ละ
ครับ ไม่ไม่ได้ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณจะเอาหลวงพ่อ
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ถ้าสมมุติ
อ่า
หลวงพ่อที่อยู่ในยุคเดียวกัน อ่า ถูกไหมครับเพราะว่าเหล่านี้ที่เราพูดมาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตะกั่ว ไม่ว่าจะเป็นลัก ไม่ว่าจะเป็นเชือกเนี่ยอยู่ในยุคเดียวกัน
อืมอืม ใช่ครับ